สมาคมดูหวย หวยเด็ด เลขดัง จำให้ขึ้นใจ สมาคมดูหวย อัปเดตฉับไว ศูนย์รวมอาจารย์แม่นหวยชื่อดัง ต้องที่ช่อง สมาคมดูหวย
มามามีไหม
มีไล่สูตร มีไล่สูตร ผมไม่ไปหรอกแม่ ผมจะนอนอือกันหน่อยเด้อ ผมจะนอนอือกันหน่อยเด้อ
สัญญาณได้ไหมเนี่ย มีใครเข้ามาหรือยังสวัสดีค่ะ
ปัดเดียวแล้วเรียบร้อยเลย
ทองเทิงไม่ใส่วันนี้ เอาพัดลมมาด้วยนะสวัสดีค่ะเข้ามาแล้วกดคอมเมนต์ค่ะกดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์กดไลค์กดแชร์อาจารย์แม่จะมาฟาดรัฐบาลให้เน้นๆตัวเดียว พอนะคะมาสรุปของพระอาจารย์อรุณธรจัน จันจันโชโดเนาะจันโชโดเนาะ จันโชชันจันโชโตโอ้ย พูดผิดพูดถูกขออภัยสวัสดีค่ะ หนึ่งพันหกร้อยแปดสิบเจ็ด คนนะคะสวัสดีลูกศิษย์ของอาพระอาจารย์อรุณธรทั้งหมดทั้งปวงเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์ลูกศิษย์ของอาจารย์แม่ทุกเพจน้องคามงคาเมลมารวมกันตรงนี้ค่ะมารวมกันตรงนี้นะคะอาจารย์แม่จะฟาดให้เลยรัฐบาลฮานอยนะคะรัฐบาลทั้งฮานอยทั้งออมสินทั้ง เอ่ออะไรอะธกสอ่ะฟาดให้ในนี้เลยนะคะพระอาจารย์ท่านไลฟ์ตั้งแต่เมื่อคืนแล้วหลายคนอาจจะยังไม่ได้ดูงั้นอาจารย์แม่จะมา confirm ให้อีกรอบนึงนะคะเลขที่ชอบคือเลขอะไรนะคะเลขที่ฝันคือเลขอะไรเดี๋ยวจะตีให้ในนี้เลยแล้วกันเนาะนะคะ เอาเบาๆก็ได้ เบาๆ มาค่ะนะคะใครชอบตัวไหนเด่นตัวไหนนะคะเด่นตัวไหนนะคะก็มาเลยนะคะมาเลย นะคะวันนี้นะคะเดี๋ยวจะฟาดให้ก่อนก็คือรัฐบาลแนวทางที่ว่าน่าจะมาที่สุดนะคะน่าจะมาที่สุดตัวที่น่าจะมาเสียงดีคมชัดดีไหมนะคะสัญญาณขัดขัดขัดตรงไหนหรือเปล่านะคะแจ้งมาด้วยดู แจ้งมาด้วยนะคะเสียงดีบอเสียงดีบอนะคะเสียงดีไหมนะคะ นะคะเลขมันอั้นนะคะเลขมันอั้นไม่ต้องซื้อนะคะเลขอั้นไม่ต้องซื้อนะคะเดี๋ยวจะหาว่าอั้นแล้วมาบอกตัวอั้นเลขอั้นไม่ต้องซื้อระวังตัวกันนะคะเพราะเลขมันจะมาตัวกันเสมอนะคะเพราะช่วงนี้เริ่มจะจับมาเรื่อยๆแล้วเริ่มตัวกันนะคะนะคะตัวเด่นสุดนะคะที่อาจารย์แม่จะบอกเลยนะคะก็คือรถทะเบียนเชฟเลยหนึ่งเจ็ดหกห้านะคะหนึ่ง เจ็ดหกห้า นะคะอาจารย์แม่กลัวห้าเก้าห้าหกมันจะมารอบนี้เพราะฉะนั้นให้ระวังหนึ่งเจ็ดหกห้าในรัฐบาลไทยด้วยนะคะหนึ่งเจ็ดหกห้านะคะแต่อาจารย์แม่ไม่ได้เอาลงให้นะคะอาจารย์แม่ไม่ได้เอาลงให้เพราะมันไม่ได้เด่นนะคะแต่ให้ระวังนะคะตัวเด่นนะคะตัวเด่นอาจารย์แม่ไม่ใช่เทวดาอาจารย์ต้นก็ไม่ใช่เทวดานะคะแต่เรามาวิเคราะห์ให้นะคะเรามาวิเคราะห์ให้นะคะนะคะเดี๋ยววิเคราะห์ไปด้วยกันนะคะแล้วให้ลูกศิษย์ทุกคนอ่ะชอบตัวใดตัวหนึ่งแล้วค่อยซื้ออย่าซื้อเลขแบบพุ่มพวงนะคะอย่าอย่าซื้อแบบล่วงรั่วเลยนะไม่ได้นะคะเพราะไม่งั้นเราจะหมดอนาคตเราต้องซื้อเลขมีสตินะคะชอบตัวใดตัวหนึ่งลงไปเลยห้าร้อยคูณห้าร้อยโอ้ไม่ใช่ลอตเตอรี่นะคะ <laughs> ซื้อลอตเตอรี่นะคะ <laughs> เดี๋ยวจะมาแจกการบ้านอาจารย์ต้นในไลฟ์นี้อ่ะขอ ห้าพัน ไลค์แจกการบ้านอาจารย์ต้นเน้นๆเลยนะคะเน้นๆของพระอาจารย์ต้นโอ้ขอขออนุญาตนะคะพูดผิดพูดถูกก็ขออนุญาตด้วยนะคะของพระอาจารย์ต้นนะคะเดี๋ยวจะแจกการบ้านพระอาจารย์ต้นเลยนะคะแชร์ไปนะคะขอขอคนละหนึ่งแชร์นะคะ สามพันเก้าร้อยหกสิบสี่ คนอาจารย์แม่ขอคนละหนึ่งแชร์นะคะวันนี้อาจารย์แม่ขอทำหน้าที่แทนพระอาจารย์อรุณธรนะคะ สัญญาณดีไหมเอ่ย โอเคมันอาจจะอยู่ที่มันอาจจะอยู่ที่อ่า เน็ตใครเน็ตมันเนาะแต่เน็ตอาจารย์แม่นี่โหยหน้าบวมชัดเจนเลยนะคะน้ำหนักก็เจ็ดสิบเอ็ดนะคะ <laughs> อย่าออกน้ำหนักอาจารย์แม่แล้วกันนะเออนะคะคือบวมมากนะคะบวมมากนะคะสี่สองแปดอ่าเลขสวยนะคะอย่าลืมตัดสี่สองและสี่แปดด้วยนะคะอันนี้นะคะเลขเราเนี่ยมันก็อยู่ที่ตัวเราด้วย เป็นเลขที่หาหมอในวัน ให้พี่ไข่นะคะ ภาพชัดดีเสียงดีไหมคะเสียงดีไหมคะ เมื่อคืนนะคะอาจารย์แม่นอนฝันนะคะหลับไปเลยปกติอาจารย์แม่จะนอนไม่หลับเนาะมันจะท้องแข็งบ่อยนะคะแล้วฝันว่ามีรถคันสีดำมาจอดที่หน้าบ้านเลขที่บ้านหนึ่งเจ็ดสามหมู่หกค่ะหนึ่งเจ็ดสามหมู่หกอาจารย์แม่ฝันไว้ก่อนนะคะไม่รัฐบาลไม่ออมสินก็ธกสแล้ววะอ่ะหนึ่งเจ็ดสามหมู่หกค่ะเขียนไว้เลยหนึ่งเจ็ดสามหมู่หกซอยเลยซอยได้เลยแล้วมันมาตรงกับทะเบียนอ่าทะเบียนอ่ารถอาจารย์แม่หนึ่งเจ็ดหกห้าค่ะหนึ่งเจ็ดหกห้าเลขไม่ไปไหนเลยเลขอยู่ใกล้ๆกันเองเลขอยู่ใกล้ๆกันเองเดี๋ยววันนี้จะจับให้นะคะเรายังมีเวลาอยู่เพราะมันแค่มันแค่สิบโมงเนาะนะคะในเว็บแทงแทงกี่โมงบ่ายสามกว่านะคะ เที่ยงอ่าก่อนเที่ยงก่อนเที่ยงได้อยู่ ก่อนเที่ยงได้อยู่นะคะเดี๋ยวขอบารมีพ่อปู่ก่อนเนาะ ทุกคนตั้งจิตอธิษฐานนะคะเดี๋ยวอาจารย์แม่ขออนุญาตขอบารมีพ่อปู่ก่อนนะคะอาจารย์แม่อะค่ะตอนตอนที่ขึ้นอ่าตอนที่ทำกฐินนะคะยังไม่ได้อัญเชิญองค์พ่อปู่กลับนะคะงั้นวันนี้ก็ขออวยขอให้พ่อปู่นะคะอวยพรให้ลูกศิษย์อาจารย์แม่มีโชคกันทุกคนแล้วกันเนาะนะคะเดี๋ยวก่อนอื่นขอบวงสรวงพ่อปู่สักครู่นะคะ เนาะก่อนจะบอกเพราะว่าเลขอ่ะบางทีมันมาตามเซนส์เลยนะคะไม่ใช่เทวดาไม่ได้มานั่งเก่งชอบก็บอกชอบไม่ชอบก็บอกไม่ชอบเลยเนาะมันก็อยู่ที่ดวงด้วยงั้นก็ขอพึ่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้วกันนะคะขอพึ่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในโพสต์นี้ไรนี้หนึ่งเจ็ดสามหมู่หกด้วยค่ะหนึ่งเจ็ดสามหมู่หกด้วยค่ะอย่าลืมหกนะคะหนึ่งเจ็ดสามหกนะหนึ่งเจ็ดสามหกอย่าตัดตัวใดตัวหนึ่งเลยเนาะเพราะว่าเลขมันมันมาตัวเดียวกันเลยนะเดี๋ยวขอแป๊บหนึ่ง เพิ่งไปวัดมาเสร็จก็ไปทำธุระมาก็เลยแวะเข้ามา ตอนแรกว่าจะไม่ไลฟ์เดี๋ยวลูกศิษย์รอนะคะ อ้วนก็ไลฟ์ให้เนาะเดี๋ยวลูกศิษย์รอรอสักครู่รอสักครู่อยู่กันสักสิบยี่สิบนาทีเราต้องอยู่ด้วยกันเพราะเราต้องขอพรองค์พ่อปู่นะคะใจร้อนบ่ได้นะคะ ต้องใจเย็นๆ เข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์ ใครออกไม่ว่านะคะถือว่าดวงไม่มีพอหวยออกแล้วอย่ามามโนบอกว่าโห ซื้อไม่ทันไม่บอกอ่ะโน่นนี่นั่นอยู่ที่บุญของคุณออกไม่ว่านะคะออกไม่ว่าเลยนะโอเคนะคะ จะเขียนให้แต่เขียนให้ไม่เก่งเหมือนพระอาจารย์นะคะเอ้ยเหมือนเหมือนหลวงพ่อ เหมือนพระอรุณธร อาจจะเขียนให้ไม่ได้เหมือนพระอรุณธรแต่จะพยายามเขียนให้ดูดีที่สุดนะคะดีที่สุดเนาะ รัฐบาลออมสิน อาจารย์แม่มีตัวเด่นให้แล้วนะคะแล้วก็ธกส ใครจะไปต่อฮานอยอาจารย์แม่ไม่ว่าเนาะเพราะว่าส่วนมากเลขอาจารย์แม่มันไหล ขอตัวอัดตัวเดียวแล้วกันเนาะนะคะ เลขรถทะเบียนนะคะหนึ่งเจ็ดหกห้านะคะทะเบียนรถที่ฝันหนึ่งเจ็ดหกห้าแต่ในความฝันนะคะในความฝันจะเป็นรถที่อาจารย์ต้น อ่ารถที่พระ พระอรุณธร อ่ารถรถของพระอรุณธรนะคะที่นั่งบวชไปก็คืออ่าฝันว่าเลขรถคันนี้สามสี่สองแปดนะคะเดี๋ยวเดี๋ยวจะเขียนให้อีกทีนึงนะเดี๋ยวขอตัวฟันให้ก่อนแล้วกันเนาะจะได้ไม่ไม่งงนะคะจะได้บ่งงนะคะขอเป็นสะพานบุญขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะที่ได้รับบุญกับข้าพเจ้าแล้วนะคะที่เกิดผลบุญแล้วและร่วมอนุโมทนาสาธุบุญกับข้าพเจ้าแล้วขอให้ลูกศิษย์ของข้าพเจ้ามีโชคมีลาภกันทุกคนวันนี้นะคะใครบ่พอใครบ่เคยจับเงินแสนก็ได้จับเงินแสนใครบ่เคยจับเงินล้านใครได้จับเงินล้านผู้ใดมีหน่อยใส่ซอยประหยัดนะคะนะคะอย่าเล่นจนหลงนะคะเพราะการพนันเขามีความเสี่ยงอยู่แล้วเนาะแต่อาจารย์แม่ก็ยังเชื่อในสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อาจารย์แม่เคารพนับถือเชื่อว่าลูกศิษย์อาจารย์แม่ต้องโดนแน่นอนนะนะคะเลขสามตัวนะคะสามตัวนะคะเดี๋ยวอาจารย์แม่จะจับให้อีกทีนึงแต่อันนี้อาจารย์แม่ขอจับสองตัวไว้ก่อนนะคะเลขที่อาจารย์แม่จะสั่งอัดเลยนะคะสั่งอัดเลยนะคะคือหนึ่งหกกับหนึ่งเก้า หนึ่งหกหนึ่งเก้าอัดไว้เลยค่ะหนึ่งหกหนึ่งเก้าอัดเลยตัวห้าร้อยคูณห้าร้อยไว้ก่อนโอ้ ลอตเตอรี่ไว้ก่อนนะ <laughs> ลอตเตอรี่ไว้ก่อนแล้วกันนะนะอันนี้คือสั่งอัดความชอบของอาจารย์แม่จาก sixth sense sixth sense ของตัวเองชอบหนึ่งเก้าหนึ่งหกอัดไว้เลยค่ะอัดไว้เลยนะคะ เลขมันเป็นตัวเดียวกันนะคะเลขที่คุณแม่ฝันด้วยบ้านเลขที่อาจารย์แม่ก็หนึ่งหกศูนย์หมู่สี่นะคะเลขมันไม่โดดไปเพราะฉะนั้นอาจารย์แม่ขอจับหนึ่งหกกับหนึ่งเก้าเป็นตัวอัดตัวฟันไว้ก่อนนะคะหนึ่งหกกับหนึ่งเก้านะคะตัวอัดตัวฟันเนาะ เขียนไว้อยู่เมื่อกี้เดี๋ยวขอดูก่อน ส่วนเลขการบ้านอาจารย์ต้นนะคะอาจารย์ต้นการบ้านแกเน้นสองเก้าสองหกนะคะเน้นสองเก้าสองหกจดน้ำเด้อจดแล้วว่ามากบอ ใครไม่อั้นซื้อก่อน ใครอั้นซื้อลงหนึ่งแปดใครอั้นซื้อลงหนึ่งแปดนะคะหนึ่งแปดนะคะหนึ่งแปดกับหนึ่งเจ็ดนะคะตัวกันนะ ถ้าว่าใครอั้นนะถ้าใครหาซื้อหนึ่งเก้ากับหนึ่งหกไม่ได้ให้ซื้อเลขลงเป็นหนึ่งแปดกับหนึ่งเจ็ดค่ะ หนึ่งแปดกับหนึ่งเจ็ดค่ะนะเลขมันไม่โดดไปกว่านี้หรอกนะคะฟันหนึ่งอยู่แล้ววิ่งอาจารย์แม่ฟันหนึ่งนะคะฟันหนึ่งกับฟันเก้านะ สี่พันห้า สาธุสาธุค่ะต้องสวดมนต์ด้วยนะนะคะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เราปกปักรักษาเคารพศรัทธาทุกสิ่งทุกอย่างท่านรอกินบุญจากเราเพราะความศรัทธาของเราจะทำให้เราเกิดซึ่งปาฏิหาริย์นะคะ สาธุสาธุค่ะอันหนึ่งหกหนึ่งเก้าฟันหนึ่งแปดหนึ่งเจ็ดค่ะอันหนึ่งหกหนึ่งเก้าฟันหนึ่งแปดหนึ่งเจ็ดไปเลยค่ะนะคะหนึ่งแปดหนึ่งเจ็ดเลขไม่โดดแน่นอนนะคะลองดูใครซื้อได้ซื้อติดไว้เลยนะคะลอตเตอรี่ลอตเตอรี่นะคะลอตเตอรี่เออ นะคะส่วนสองเก้าสองแปดไล่ได้เลยค่ะสองหกสองแปดสองหกสองเจ็ดสองแปดสองเก้าถ้าใครชอบเลขตัวไหนแล้วอย่าลืมซื้อขึ้นกับซื้อลงเพราะว่าเราก็ไม่รู้มันจะออกตัวไหนนะคะเอาเอาอยู่ที่เราชอบก่อนเนาะอาจารย์ต้นฟันการบ้านอยู่ที่สองเก้านะคะอาจารย์แม่ลงยอดกฐินนะคะลงยอดกฐินนะคะให้อยู่ที่หนึ่งเก้าสอง หนึ่งเก้าสองฟันหนึ่งเก้าสอง สองเก้าอันหรือยังโอเค หนึ่งเก้าสองเลขสามตัวด้วยนะคะหนึ่งเก้าสองอย่าลืมเจ็ดเก้าสองอย่าลืมหกหรืออย่าลืมเจ็ดหกสองห้ามลืมนะคะห้ามลืมนะคะเพราะอาจารย์แม่เอาเลขลงมงคลให้เรียบร้อยตั้งจิตอธิษฐานขอองค์พ่อปู่ให้เรียบร้อยขอให้ลงที่สองเก้าคือวันที่เราจัดงานนะคะสองเก้าคือวันที่เราจัดงานนะคะแล้วเลข
สมาคมดูหวย หวยเด็ด เลขดัง จำให้ขึ้นใจ สมาคมดูหวย อัปเดตฉับไว ศูนย์รวมอาจารย์แม่นหวยชื่อดัง ต้องที่ช่อง สมาคมดูหวย
มันไปลงที่หนึ่งเก้าสอง หนึ่งเก้าคือเลขที่อาจารย์แม่ชอบในใจอยู่แล้ว นะคะชอบในใจอยู่แล้วนะคะเล็งมากเลยว่าหนึ่งเก้านี่ชอบนะคะ ใครหาซื้อได้ซื้อหนึ่งเก้าหาซื้อไม่ได้ซื้อหนึ่งแปดหนึ่งเจ็ดนะคะ ซื้อเก้าสองก็อย่าลืมสองเก้านะคะ ซื้อเก้าสองก็อย่าลืมสองเก้านะคะต้องซื้อเลขต้องกลับด้วยเด้อนะคะซึ่งแยกไม่ได้ว่ามันจะออกบนออกล่างเพราะฉะนั้นซื้อเลขก็ต้องด้วยนะ ต้องกลับด้วย อั้นสองเก้าสองแปด ถ้าใครอั้นนะคะถ้าใครอั้นตัวไหนซื้อลงและซื้อขึ้นค่ะสองเก้าสองแปดใช่ไหมอั้นใช่ไหม สองเก้าสองแปดอั้นก็อย่าลืมซื้อสามสองค่ะเลขกันนะคะสามสองเป็นเลขกันเนาะนะคะถ้าวันนี้ว่าสองแปดโคตรดังเลยกันสามสองไว้เลยกันไว้เลยนะคะเพราะเลขมันออกไม่ห่างกันนะคะแล้วที่อาจารย์แม่ก็ไม่ได้ปรึกษาพระอรุณธรเนาะอาจารย์แม่อ่าที่ว่าฝันอะรถจอดหน้าบ้านอาจารย์แม่ก็ยัง confirm ว่าน่าจะเป็นเลขที่บ้านอาจารย์แม่หรือเปล่าหนึ่งเจ็ดสามหมู่หกหนึ่งเจ็ดสามหมู่หกหรือเปล่าเพราะเห็นอยู่ที่บ้านหน้าบ้านตัวเองเนี่ย หน้าบ้านตัวเองเนี่ยอาจารย์แม่ก็ตีความฝันไม่ได้เก่งเนาะไม่ได้ไม่ได้ปรึกษาพระอรุณธรเพราะว่าท่านติดธุระอยู่อาจารย์แม่ก็เลยไม่ได้คุยด้วยแต่เมื่อเช้าอาจารย์แม่ก็ไปใส่บาตรนะคะพาคาเมลน้อยไปทำบุญนะคะแต่เช้าเลยนะคะ เลขที่อาจารย์แม่จะลงมีไม่กี่ตัวนะคะกลัวเขียนไม่กลัวเขียนไม่คือเรื่องของเรื่องอันนี้คือของอาจารย์แม่นะคะแคปไว้เลยแล้วกันนะแคปไว้เลยอาจารย์แม่ยังไม่ลงนะ มันโดนแสงเดี๋ยวแป๊บนึงเขียนให้แล้วกันกระดาษก็น้อยไม่ได้เตรียมไว้นะคะกระดาษก็น้อยนะหนึ่งเก้าหนึ่งหกหนึ่งเก้าหนึ่งหกอั้นใช่ไหม หนึ่งเก้าหนึ่งหกอั้นแล้วใช่ไหม สองเก้าสองหกไม่อั้นใช่ไหมสองเก้าสองหกไม่อั้นสองแปดอั้นใช่ไหมสองแปดอั้นอัดสามสองอัดสามสอง สามสองนะคะอัดสามสองนะคะมันเป็นไปได้หมดเนาะเป็นไปได้หมดนะ <laughs> นะคะสองแปดอั้นอัดสามสองนะคะกันไว้กันไว้ก่อนนะคะเลขดังๆกันไว้ก่อนเนาะกันไว้ก่อนสั่งอัดสองตัวนะคะเลขกันซื้อกันเอาเนาะหนึ่งเก้าหาซื้อได้ไหมไม่อั้นใครไม่อั้นซื้อใครไม่อั้นซื้อนะคะใครไม่อั้นซื้อนะ นะคะใครไม่อั้นซื้อนะนะคะเด่นนะคะเด่นเก้าเด่นหกนะคะเด่นเก้านะคะเด่นที่สุดคือเก้านะคะกันหกนะคะเด่นอีกตัวหนึ่งก็คือหกหนึ่งนะคะกันด้วยเลขเจ็ดเนาะนะคะกันด้วยเลขเจ็ด สามหนึ่งสามสองสองแปดอั้นไม่ต้องซื้อซื้อสองเก้าซื้อสองเก้าค่ะ จัดค่ะอัดหนึ่งเก้าอยู่แล้วสั่งอัดหนึ่งเก้าอยู่แล้วนะคะอัดหนึ่งเก้าอัดแปดสี่อัดสองเก้าค่ะ นะคะตัวอัดนะ ใครว่างพิมพ์ให้อาจารย์แม่หน่อยอาจารย์แม่สั่งอัดเลยนะคะแปดสี่หนึ่งเก้าสองเก้าอัดหมดเลยค่ะระวังออมสินระวังธกส นะคะรัฐบาลฮานอยระวังนะคะ ฝันได้เลขตรงกับเลขอาจารย์แม่อัดซะใช่อัดไว้อัดไว้เบาๆนะคะอัดลอตเตอรี่เบาๆนะจ๊ะนะคะอัดลอตเตอรี่นะคะ ชอบตัวไหนอัดตัวนั้นนะคะแล้วจะมีตัวกันให้นะคะจะมีตัวกันให้ กันเลขเนาะถามว่าเจ็ดหกเจ็ดเก้าเนี่ยไม่ต้องถามใช่ไหมเจ็ดหกเจ็ดเก้าเต็มหมดไหมอันไหมเจ็ดหกเจ็ดเก้าอาจารย์แม่ได้ยินว่าเต็มหมดนะ ค่ะให้ฟรีค่ะอาจารย์แม่ให้ฟรีอยู่แล้วนะคะนะคะมาค่ะ มันไม่มีกระดาษเนาะตัวกันของแปดสี่นะคะตัวกันของแปดสี่ก็คือสามสี่นะคะลูกศิษย์ตัวกันของแปดสี่ก็คือสามสี่อ่าสามสี่ถ้าใครชอบก็เอาคู่นี้ไปก่อนบนล่างนะคะแต่ถ้าใครชอบหนึ่งเก้าก็กันหนึ่งหกนะคะหนึ่งเก้ากันหนึ่งหกใครเลขอั้นลงหนึ่งแปดและหนึ่งเจ็ดค่ะถ้าใครอั้นจากหนึ่งเก้าหนึ่งหกให้ซื้อหนึ่งแปดกับหนึ่งเจ็ดแต่ถ้าใครซื้อหนึ่งเก้าหนึ่งหกได้ซื้อค่ะหนึ่งเก้าหนึ่งหกซื้อค่ะ อั้นหมดไม่ต้องซื้อมันหรอกค่ะไปเล่นออมสินค่ะไปจวดออมสินเลยก็ได้ไปจวดออมสินไปจวดธกสก็ได้ อยากอั้นหลายน่ะจักเสว่าจังใดเลยเว้ยเออ ใกล้คลอดแล้วเดี๋ยวมาแทงให้หนักๆก่อน เพราะฝันตรงๆเนาะ ไม่เอาเลขทางอื่นค่ะทะเบียนรถ เลขที่บ้าน หนึ่งเจ็ดสาม ทับหก ทะเบียนรถ ทะเบียนรถเนี่ยอาจารย์แม่ไม่ค่อยแน่ใจเพราะบางทีฝันเห็นกระบะมันไปออกเก๋ง ฝันเก๋งมันไปออกกระบะเพราะฉะนั้นวันนี้อาจารย์แม่ฝันเห็นกระบะ ขอฟันกระบะไว้ก่อน สามสี่สองแปด ส่วนใครชอบทะเบียนเชฟนะคะที่มันออกบ่อยๆเลยนะที่แบบว่าสองคันนี้มันสองคันเดี๋ยวเราจะวงให้ หนึ่งเจ็ดหกห้าเนี่ย ดูเลขมันไม่ไปไกลกันนะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอาจารย์แม่เอาให้ กระดาษกลับหัวมันบอกกลับหัวมันกลับหมดเลย <laughs> มันบอกกลับแต่หัวมันกลับหมดเลย <laughs> อิว แมนแมน ลูกศิษย์อาจารย์แม่อาจารย์ต้นนี่เอาง่ายๆซื้อยังกระถือกซื้อยังกระถือกรับหูรับตายังถือกอยู่อาจารย์ต้นอาจารย์แม่ผมไปอัดธกสผมไปอัดออมสินผมมีโชคโน่นนี่นั่นอนุโมทนาสาธุความเชื่อความศรัทธาของพวกท่านทำให้พวกท่านมีเองนะคะคนทางทั้งเชียร์ยังเขามาเห็นหน้ากันโอ๊ยจะมานั่งบอกอีหยังอีวันเออ <laughs> มาบอกอีหยังเอาเลขอีวันออกไม่เห็นเลยเลขออกให้มาโม้ว่าสั้นดีนะเออนั่นก็เออเนาะคนไม่มีบุญสัมพันธ์นะคะบ่มีบุญจะบ่เห็นกันบ่มีบุญกับบ่ซื้อน้ำกันดอกนะคะ <laughs> เดี๋ยวแป๊บนึงขอใช้สมาธินะคะตัวไหนที่ยังไม่มานะคะ เลขเด่นๆสั่งแค่นี้สั่งแค่สามตัวถูกกระถืกบ่ถืกกับบ่เสียหลายแต่ว่าผู้ใดมากตัวใดเอาตัวนั้น เลขการบ้านอาจารย์ต้นนะคะ เลขการบ้านอาจารย์ต้นนะคะสั่งอัดสองเก้าหกเก้าสองแปดนะคะซึ่งก็เลขอยู่อยู่บนๆกันนี้แหละเนาะนะ ส่วนอาจารย์แม่สั่งอัดคือหนึ่งเก้าหนึ่งหกสั่งอัดเลยหนึ่งเก้าหนึ่งหกนะคะดังหลายนะคะแล้วก็อัดแปดสี่นะคะแปดสี่แล้วก็สามสี่ตัวกันด้วยซึ่งใครเอาคู่ไหนเอาตัวนั้นสองเก้าสองหกเลขตรงกันกับอาจารย์ต้นนะคะสองเก้าสองหกเพราะอาจารย์แม่เอาเป็นเลขกฐินนะคะเลขกฐิน เลขอันถวายกฐินนะคะสองเก้าสองหกเอาลงให้ลูกศิษย์สองเก้าสองหกนะคะ ส่วนใครที่หาซื้อหนึ่งเก้าไม่ได้ ซื้อหนึ่งเจ็ดกับหนึ่งแปดแทนค่ะไม่ว่าจะไปซื้อออมสินธกสซื้อไปก่อนนะคะซื้อไปก่อนนะคะหนึ่งเก้าหนึ่งแปดนะคะส่วนใครหาซื้อสองแปดไม่ได้ ซื้อสามสองค่ะหาซื้อสามสองไปไม่ต้องซื้อแม่มันหรอกเนาะจบ แม่นบอจักเสว่าจังใดเนาะนะหาบ่ได้ก็บ่ต้องซื้อไปซื้อหาหน่อยไปซื้อธกสและไปซื้อออมสินค่ะเนาะ <laughs> มีทางเลือกเยอะเอออย่าไปแคร์ อันไม่ต้องให้เจ้ามือนะคะเพราะถือกับใจให้เท่าหน่อยไม่สนใจไม่แคร์ไม่แคร์งวดหน้ามีนะคะหวยบ่มีมือเดียวพี่น้องหวยบ่มีมือเดียวจำไว้นะคะหนึ่งเจ็ดเจ็ดสามนะคะแปดเจ็ดกับอันบ่แม่นบ่ แปดเจ็ดกับอันบ่แม่นบ่เจ็ดสามไม่อันจวดเจ็ดสามกับสามเก้าค่ะ สั่งระวังแล้วกันเนาะเดี๋ยวจะงง เดี๋ยวสิไปแล้วว่าหลายๆเดี๋ยวลูกออกก่อนกำหนด <laughs> ก็สิมาล่อหัวล่อเที่ยเดียวตอนหวยออกพี่น้อง นะคะ อ่าเลขไม่เยอะแต่ให้ทุกคนใช้วิจารณญาณนะคะอาจารย์แม่ไม่ใช่เทวดาหรือว่านางฟ้านะคะ <laughs> แต่เป็นอีอ้วนค่ะตอนนี้ตอนนี้เป็นอีอ้วนอยู่นะคะขออนุญาตทำหน้าที่แทนพระอาจารย์อรุณธรนะคะซึ่งจะให้ท่านมาโวกเวกวากวากอย่างนี้ก็ไม่ได้เพราะท่านต้องสำรวมแต่อาจารย์แม่เวกเวกวากวากได้ <laughs> อาจารย์แม่มาเวกวากให้แล้วกันเนาะนะคะให้ระวังสั่งระวังนะคะเลขทะเบียน เลขบ้านอาจารย์แม่หนึ่งเจ็ดสามนะคะหนึ่งเจ็ดสามนะคะตัดได้หนึ่งเจ็ดหนึ่งแปดได้นะคะส่วนเจ็ดสามกับเจ็ดแปดนะคะอย่าลืมนะจ๊ะ อ่ามีแค่นี้มีแค่นี้พอ มักตัวใดจัดตัวนั้น อันนี้คือหน้านี้นะคะ ไม่ให้เขวเนาะ เดี๋ยวให้ดูก่อน capture ได้เลยนะจ๊ะนี่ตามนี้เลย นะคะสั่งอัดแปดสี่สั่งอัดหนึ่งเก้าสั่งอัดสองเก้ากันเลขสามสี่กันเลขหนึ่งหกกันเลขสองหกนะคะเลขที่บ้านหนึ่งเจ็ดสามหมู่หกใครชอบตัวไหนจัดตัวนั้นเลขทะเบียนรถอาจารย์ต้นนะคะที่นั่งนะคะนั่งอ่านั่งแห่นาคนะคะสาม สี่สองแปด เลขทะเบียนเชฟอาจารย์แม่โคตรออกบ่อยโคตรละบ่อยหนึ่งเจ็ดหกห้า หนึ่งเจ็ดหกห้าตรงกับอาจารย์ท่านไหนตรงกับตัวเองไหมตรงกับใจตัวเองหรือเปล่าศรัทธาในบารมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์องค์ไหนขอพรท่านนะคะส่วนเลขระวังอาจารย์แม่ให้ระวังเจ็ดสาม เจ็ดแปดและหนึ่งแปดค่ะนะคะแคปเจอแคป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 ไว้เด้อแคป ลูกชายไปอาบน้ำอันไม่ต้องเอาค่ะอันไม่ต้องเอาอันอัดเจ็ดสามเลยค่ะอันไม่ต้องเอาอันอัดเจ็ดสามกับหนึ่งแปดค่ะ เนาะ อันบ่เอาค่ะอันบ่เอาเขาสั่นกับไปซื้อออมสิน ออมสินธกสไปจัดเลยค่ะไปจัดเลยไปจวดจัดฟาดบึ้มเลยออมสินธกสนะคะ ขอให้ทุกคนมีโชคกันทุกทุกคนนะคะขอให้บ่ายสี่โมงนี้เป็นเป็นสี่โมงที่กรีดกราดฟาดบึ้มจืดจ้าดเลยแล้วกันเนาะซื้อตัวใดก็ซื้อซื้อออมสินก็ถือซื้อห้าน้อยก็ถือนะคะซื้อธกสก็ถือซื้อรัฐบาลก็ยังถืออีกส่วนงบน้อยเน้นๆวิ่งตัวเดียวก็ได้วิ่งเก้าวิ่งหนึ่งก็พอนะคะบ่ต้องอีหยังมากมายเนาะค่ะเนาะอ่ะโอเคนะคะพอแล้วเดี๋ยวลูกออก <laughs> คอยมาหมอม้อยทีหลังนะคะส่วนผู้ใดศรัทธาในสิ่งศักดิ์สิทธิ์องค์ใดให้ตั้งจิตอธิษฐานขอพรท่าน นะคะช่วงนี้นะคะหวยคือความหวังของคนรวยหรือมนุษย์เงินเดือนนะคะขอให้ได้ทุกวันแล้วกันเนาะนะคะส่วนลูกศิษย์อาจารย์แม่ฮานอยนี่ได้ทุกวันอยู่แล้วนะคะมีโชคกันทุกวันอยู่แล้วนะคะเขาเล่นเป็นเขาก็จะมีโชคแต่ใครที่เล่นไม่เป็นอาจารย์แม่ไม่แนะนำเด้อนะคะ อ่าขอให้มาตัวที่ลูกศิษย์อาจารย์แม่ซื้อทุกคนเลยแล้วกันนะคะ เนาะนะคะวันนี้ก็ขออนุญาตไปก่อนนะคะเดี๋ยวจะคลอดลูกก่อนกำหนด <laughs> อ่าถ้าใครเข้ามาแล้วไปดูไลฟ์สดย้อนหลังแล้วกันนะอาจารย์แม่ไปก่อนเนาะขอให้ทุกคนโชคดีหนึ่งเจ็ดเจ็ดสาม เจ็ดหกไม่ได้อัดหนึ่งเก้าหนึ่งเก้าไม่ได้อัดหนึ่งแปดเนาะนะไปทุกหวยทุกหุ้นทุกฮานอยเลยแล้วกันนะส่วนมันอ่าเดี๋ยวอาจารย์แม่สิไปอาบน้ำแต่งตัวงามๆค่ะนะแล้วอาจารย์แม่สิเมื่อมือแรกนะคะสี่โมงเดี๋ยวสิพาเต้นนะคะสิเต้นบวงสรวงให้เบิ้งนะคะทองเป้งๆนี่แหละสิเต้นให้เบิ้งก็ขอให้ลูกศิษย์อาจารย์แม่ทุกคนนะคะมีโชคมีลาภนะคะขอให้ลูกศิษย์อาจารย์พระอรุณธรจงมีโชคมีลาภกันทุกคนแล้วกันเนาะเดี๋ยวอาจารย์แม่สิไปแต่งโตนะคะล่ำถวายให้เลยนะคะเชื่อในสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะเชื่อในปาฏิหาริย์นะคะอาจารย์แม่เชื่อหลายนะคะเพราะวันที่อาจารย์แม่จัดงานพายุกับเขาพี่น้องป้องไปนะคะอาจารย์แม่คิดว่าจะแห่รถแห่ไม่ได้พอรถแห่ออกจากหน้าบ้านเหมือนเหมือนตกแค่ปลอยปลอยหลังจากนั้นแดดออกค่ะ นะคะแล้วหมอลำอาจารย์แม่ก็คิดว่ายังไงก็ลำไม่ได้เงินสามแสนขน่อยนี่ทีมแน่นอนนะคะเพราะพายุเข่าหลายพี่น้องโยดมาตั้งแต่ทั่วฟ้านะจักนะคะ พอหลังจากที่อาจารย์แม่อาจารย์ต้นขึ้นกล่าวเปิดงาน ฝนปล่อยๆหลังจากฝนปล่อยๆพี่น้องเอ้ยสวัสดแจ้งพี่น้อง หมอลำโบตีกันจ้าเม็ดบ่มีไผซอยอาจารย์แม่อันค่าหมอลำซ้ำนะคะกำลังว่าเออมาตีกันในนะสิได้ค่าหมอลำซอยกันบ่ตีจ้าคนเต้นม่วนเต้นแซ่บเต้นอีหยังเพราะฉะนั้นปาฏิหาริย์มีจริงขอให้ลูกศิษย์อาจารย์แม่โชคดีบ่เว้าดูเดี๋ยวสิคลอดลูกก่อนล่ำถวายนะคะเดี๋ยวเจอกันใหม่นะคะสี่โมงแรงเด้อนะคะผิดถูกต้องขออภัยอาจารย์แม่ไม่ใช่เทวดาอาจารย์แม่ก็เป็นอีอ้วนนี่แหละ <laughs> ตอนนี้น้ำหนักเจ็ดสิบเอ็ดโลอายุสามสิบสามอายุพระอาจารย์สามสิบแปดนะคะผู้ใดมากตัวใดก็เอาตัวนั้นเด้อ <laughs> ขอไปนอนเก่งก่อนสิไปนอนแล้วนะคะสวัสดีค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณทุกยอดไลค์ยอดแชร์นะคะขอบคุณที่เมตตาเพจวัตถุมงคลของอาจารย์ต้นขอให้ทุกคนมีโชคมีลาภและได้กลับมาบูชาองค์แม่สาลิกาพญาจิกพญาโชคสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ปกปักรักษากระเป๋าเงินเรียกเรียกทรัพย์นะคะหรือว่ากำไรไอ้ไข่กันทุกคนนะคะสวัสดีค่ะ